ข่าวลือของ iPad Pro ปี 2024 ออกมามากขึ้นแล้วนะครับผมและรอบนี้เป็นข่าวลือข่าวหลุดที่เพิ่มเติมมากขึ้น และมีฟีเจอร์อะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมตี๋โอนะครับจากช่องอาตี๋รีวิวนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวของ iPad Pro ที่เข้ามาในช่วงของปี 2024 นะครับ จริงๆแล้วข่าวลือของ iPad Pro ปี 2024 มีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าจะออกมาหลากหลายเดือนแล้ว แต่แล้วจนแล้วจนรอดก็ยังไม่ออกมา ในรอบนี้นะครับผม iPad Pro ปี 2024 นะครับผมมีข่าวหลุดเพิ่มเติมจาก Mark Gurman นะครับ Mark Gurman ในรอบนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า iPad Pro ปี 2024 ในรอบนี้เนี่ยจะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนะครับ ในตอนต้นเดือนพฤษภาคมจะมีการเปิดตัวแล้วก็ปล่อย iPad Pro ออกมา แต่สำคัญนั่นคือในรอบนี้มีข่าวรั่วเรื่องของฟีเจอร์ที่จะมาใน iPad Pro ปี 2024 นี้ด้วยนะครับ ข่าวของฟีเจอร์ใน iPad Pro ปี 2024 ในรอบนี้เนี่ยอย่างแรกนะครับผมที่ออกมานั่นคือตัวหน้าจอของ iPad Pro ปี 2024 นะครับจะมีหน้าจอเป็นแบบ OLED นะฮะซึ่งหน้าจอแบบ OLED ในครั้งนี้นะครับมันจะให้สีสันได้ดีกว่าในฝั่งของอันก่อนนะครับ iPad Pro รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าจอแบบ Mini LED หน้าจอแบบ Mini LED นะครับผมอาจจะให้สีสันที่ดำไม่สนิทเท่ากับหน้าจอของ OLED นะครับนอกจากหน้าจอที่จะเป็น OLED แล้วนะครับยังมีข่าวลือเกี่ยวกับชิป CPU ที่จะเข้ามาอยู่ใน iPad ปี 2024 ซึ่งเป็น iPad Pro ในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือชิป CPU ที่จะใช้อยู่ใน iPad Pro ปี 2024 จะเป็นชิป M4 นะปกติก่อนหน้านั้นนะครับจะมีการเปิดตัวในฝั่งของ Mac มาก่อน แต่ว่าในรอบนี้จะมีความพิเศษนั่นก็คือจะใช้ชิป M4 ก่อนที่จะเอามาลงใน Mac ซึ่งจะใส่ใน iPad ก่อน นั่นหมายความว่ามีเหตุผลนะครับที่ทำไม Apple ถึงเพิ่งมาเปิดตัวในเดือนพฤษภาคม เพราะว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Apple ได้ทำการเปิดตัว MacBook ที่ใช้ชิป M3 ขึ้นมานะครับ ในรอบนี้นะครับผมเลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ iPad Pro ในปี 2024 มีความน่าสนใจมากขึ้น หมายความว่าจะแรงกว่าในฝั่งของ MacBook เลยด้วยซ้ำอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่จะเข้ามานะครับผมนั่นก็คือฟีเจอร์ AI ที่ Mark Gurman บอกว่าในรอบนี้ Apple มีโอกาสที่จะใส่ฟีเจอร์เกี่ยวกับ AI เข้ามาใน iPad Pro เพื่อดึงดูดให้หลายคนสนใจในฝั่งของ iPad Pro ในรอบนี้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องมานั่งติดตามกันก่อนนะครับ ว่าการที่มาของ iPad Pro และใส่ AI เข้าไปจะเป็นฟีเจอร์ด้านไหน ซึ่งเราอาจจะได้รู้ก่อนงานของ iOS หรืองานของ WWDC ที่จะเปิดตัวในกลางปีนี้นะครับ ในเรื่องสุดท้ายนะครับที่มีข่าวลือออกมาในรอบนี้บอกว่าในการที่เปิดตัวในรอบนี้จะมีฟีเจอร์คู่ใจหรืออุปกรณ์ accessory คู่ใจ นั่นคือเรื่องของ Apple Pencil ครับ Apple Pencil ที่เปิดตัวมาในรอบนี้นะครับ จะได้รับการอัปเดตให้มีเป็น Apple Pencil รุ่นที่ 3 ออกมา ซึ่ง Apple Pencil รุ่นที่ 3 นะครับ จะมีฟีเจอร์ใหม่ นั่นก็คือ Haptic Feedback Haptic Feedback คืออะไรครับ Haptic Feedback คือการตอบสนองต่อการสัมผัสครับ การตอบสนองต่อการสัมผัส เมื่อรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ Apple Pencil 2 มีระบบแบบ gesture ที่เราสามารถแตะๆสัมผัสเพื่อให้เกิดฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันทำความสามารถนั้นอยู่ แต่ในรอบนี้อาจจะมีการแตะแตะปุ๊บแล้วมันเกิดการสั่นที่ตัวของ Apple Pencil ด้วย ในครั้งนี้นะครับเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราสามารถสั่งงานที่ตัว Apple Pencil ได้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจ และอาจจะมีอะไรไม้เด็ดออกมาหลังจากนี้ ซึ่งเราต้องมานั่งติดตามกัน แน่นอนนะครับ Accessory ที่อีกหนึ่งอันที่คู่ใจนอกจากตัวของ Apple Pencil นั่นก็คือเรื่องของ Magic Keyboard ซึ่งจะได้รับการปรับโฉมในรอบนี้นะครับ ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับหลังจากนี้หลังจากใกล้วันเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้เป็นข่าวลือที่อัปเดตมาล่าสุดจากมาร์คเกอร์แมนและรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะงั้นนะครับวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาตี๋รีวิวฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป และสำหรับคลิปนี้ตี๋โอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ